ได้มีชาวบ้านแจ้งเข้ามาว่าพบเห็นชายโรคจิตได้มาปีนเสาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตแรงสูง ซึ่งก่อเกิดความอันตรายแล้วก็ก่อกวนภายในหมู่บ้านเป็นอย่างมากเลยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าตัวออกมาเผยว่าที่ทำ
ฮัลโหล
ฮัลโหลมึงว่างปะวะเพื่อน
ไปเป็นเพราะว่าต้องการหาอินเทอร์เน็ต
เฮ้ยกูไม่ว่างเลยว่ะเพื่อนโทษทีว่ะ
ไปปั่นสล็อตต่อนั่นเองครับ ส่วนข่าวเช้าล่าสุดวันนี้นั้น
แค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ
เป็นเกิดเหตุการณ์สลดยิงเพื่อนสาหัส เนื่องจากว่าโพสต์รูปไก่ชนลงเฟซบุ๊กและเพื่อนมาคอมเมนต์ว่าต้มต้ม
ฟูกพ่อฟูกแม่มึงอะแล้วนั่นใส่หมวกอะไรฮะแต่งตัวอะไรของมึงแฟชั่นอากาศหนาวเหรอ
เชี่ย
กูว่ามันถึงเวลาแล้วอะที่กูต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง
กูหมายถึงว่ากูอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นไม่ใช่เปลี่ยนแปลงสีฟัน
ไอสัตว์อย่าพึ่งเดี๋ยวคนดูแม่งหาว่า hard sell อีกอะ
หอมมากหอมมาก
เฮ้ย ครบแล้ว รอบรอบ ไม่ work ว่ะมึงเปลี่ยนเถอะกูไม่เอาแล้ว ไม่เอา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 พอแล้วเหนื่อยไอ้เหี้ย
งั้นวิธีนี้แม่งไม่ work ว่ะ การกินอ่ะแม่งมีส่วน80%เลยนะเว้ยที่ทำให้สุขภาพดี
แต่สลัดถุงนึงอะเท่ากับข้าวขาหมูสองจานเลยนะ
มึงรู้จักโทรศัพท์บลูเบอร์รี่ใช่ไหมวะ
ไอ้เบอร์รี่สัส
เออนั่นแหละแม่งยึดติดแต่อะไรเดิมๆมันบอกว่าโทรศัพท์อ่ะแม่งต้องมีปุ่มอย่างนู้นอย่างนี้แต่แบรนด์อื่นอ่ะแม่งเอาออกกันหมดแล้วสุดท้ายเป็นไง
ดีขึ้นใช่
เหี้ยไม่ถึงปีเจ๊ง แม่งก็เหมือนชีวิตคนแหละเพื่อนถ้ามึงยังติดอยู่อะไรเดิมๆอ่ะชีวิตมึงแม่งก็แค่นี้แหละ
น้ำ น้ำ
เนี่ยแหละครับ มันก็เหมือนชีวิตคนเรา มันไม่เคยมีอะไรแฟร์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ขนาดกินของที่มันดีต่อสุขภาพเพื่อหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มันยังมาติดคอตายได้ โลกเนี้ยมันไม่เคยคาดหวังอะไรได้เลย แต่คงไม่ใช่กับ Change Engine and Anti-Rat น้ำยาเคลือบห้องเครื่องรถยนต์ แถมมีคุณสมบัติเพื่อป้องกันหนูโดยเฉพาะ Change Engine and Anti-Rat
แรดเดียวที่ผมเลือก Change Engine and Anti Rat